ครับ สวัสดีครับ พบกับพี่อาร์ตหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะครับแหล่งรวมเชฟโรเลตกระบะนะครับ มือสองที่สวยที่สุดที่เยอะที่สุดที่ถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกัน ครับคันนี้ LTZ นะครับ Chevrolet Z71 ขับ 2 ยกสูงตั้งแต่เกิดนะครับ คันนี้เป็น LTZ สีหายากนะครับ สีเทาเข้มคันนี้ปี 2019 ราคาตั้ง 429,000 บอกเลยว่ารถเหมือนรถป้ายแดง เช็คได้ทุกจุดนะครับ สแกนให้ดูได้ทุกจุด คันนี้ไม่มีทำสีนะครับ ขอไปแบบเร็วนะครับ วันนี้รถเยอะใช้เวลาไม่เยอะนะครับ คันนี้ CHEVROLET COLORADO นะครับ ปี 2019 ราคา 399,000 บาท จัดส่งมาเรียบร้อยพร้อมแม็ก TE นะครับใหม่กิ๊กนะครับ ออกรถง่าย คันนี้ 100 บาทก็ได้เป็นเจ้าของนะครับ ขออภัยนะครับที่แต่งตัวไม่เรียบร้อยนะครับ พอดีช่วงเลิกงานนะครับวันนี้ คันนี้ปี 2017 ราคาถูกมาก 379,000 บาทเท่านั้น LT นะครับ 2017 เดิม standard ทั้งลำนะครับ สวยๆ แบบนี้เลย LT ปี 2019 นะครับ 399,000 บาทเท่านั้นร้อยเดียวได้เป็นเจ้าของรถนะครับ คันนี้ standard ทั้งลำนะครับ เหมือนรถใหม่ป้ายแดงอุปกรณ์ครบนะครับ ไม่มีทำสีนะครับ รถเดิม สวยๆกันเลย สแกนให้ดูได้นะครับ Z71 นะครับ LT ปี 2019 ปีเดียวกันกับคันแรกนะครับ คันนี้เป็น LT 399,000 บาทเท่านั้น ได้รถขับ 2 ยกสูงจากโรงงานนะครับ ฟังดีๆนะครับ ยกสูงนะครับ Z71 นะครับ ราคาถูกมาก ร้อยเดียวได้เป็นเจ้าของแน่นอน คันนี้ไฮไลท์นะครับสำหรับวันนี้รถปี 2012 นะครับ พิเศษตรงที่คันนี้เป็นเกียร์ออโตเมติก เป็นรถขับ 2 ยกสูงนะครับ ที่ลูกค้าหลายๆท่านหาอยู่นะครับ ที่สำคัญบอกเลยว่าคันนี้ราคาถูกมาก ถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับ 289,000 บาทเท่านั้นนะครับ ไวเลยนะครับ ให้ไวนะครับ 100 บาทได้เป็นเจ้าของนะครับ รถสวยคลิกสีเดิมทั้งลำ ไม่เคยทำสีมานะครับ รับประกันนะครับที่นี่นะครับ LT นะครับ ปี 2019 คันนี้จัดเต็มมีโครงหลังคาด้านหลังนะครับ มีแผงด้านหลังสแตนเลสแถมให้ฟรีๆนะครับ รถ standard เดิมๆ ไม่โหลดไม่จัดทรงนะครับ สีเดิมทั้งลำ คันนี้ออกรถ 100 บาทเท่านั้น เช่นกันนะครับ คันสุดท้ายของวันนี้นะครับ จัดทรงนะครับ จัดทรงลงแม็ก TE เรียบร้อยนะครับ รถใหม่เหมือนรถป้ายแดงนะครับ 389,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฟังนะครับ ถ้าไม่พอใจราคานะครับ โทรหาพี่อาร์ตนะครับ อยากได้ราคาเท่าไหร่อ่ะว่ามา ออกง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากทะเบียนบ้านบัตรประชาชน เอกสารเกี่ยวกับการประกอบอาชีพ เครดิตดีไม่ต้องค้ำนะครับ ออกรถคนเดียวไปเลย 100 บาทนะครับ ได้เป็นเจ้าของรถ CHEVROLET COLORADO นะครับ คันไหนก็ได้ที่จอดรีวิวมาวันนี้นะครับ สนใจติดต่อนะครับ โทรหาพี่อาร์ตเลยนะครับ ทาง 0818786695 หรือจะเป็นทาง YouTube Channel นะครับศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะครับ หรือทางแฟนเพจรถยนต์มือ 2 ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ติดต่อได้ตลอดเวลานะครับสำหรับวันนี้ขอยุติการรีวิว เชฟโรเลตนะครับไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเค บ๊ายบาย